แล้วเราหันกลับไป
ตึง น้องยิงระวังนะ
ได้ไหม
หมามีจะถึงแล้วนะ เอาเอาฝั่งไหน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะหยิบเกมนี้นะคะที่ชื่อว่า Quoridor Junior มารีวิวให้ดูกันค่ะ ตัวนี้เป็นธีมเกมที่เด็กๆเนี่ยจะสวมบทบาทจะเป็นสัตว์น้อยนะคะในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งจะมีกบกระต่ายกระรอก แล้วก็แมวเหมียวเนี่ยซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีของชอบที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเราเป็นกระต่ายเนี่ยเราก็จะต้องตามหาแครอทซึ่งในทุ่งหญ้าแห่งนี้มันก็จะเป็นกระดานขนาดแบบเจ็ดคูณเจ็ดเราจะต้องวิ่งไปถึงแค่ปลายทางเท่านั้นเองโอ้โหจริงๆถ้าวิ่งตรงๆก็ถึงละแต่ว่าเส้นทางมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิมีจะอาจจะมีเพื่อนเราเนี่ยเขาอาจจะเอาพุ่มไม้มาขวางเรา ขวางเราข้างหน้าขวางเราข้างๆทำให้เราต้องเดินซิกแซกซิกแซกอ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึงปลายทางได้ เพราะฉะนั้นในจุดประสงค์ในเกมนี้คือ เราต้องวิ่งไปหาไปถึงปลายทางให้ได้ก่อนเพื่อน หรือระหว่างทางเราก็ต้องเอาพุ่มไม้ที่เรามีเนี่ยไปวางเพื่อจะกั้นทางเขาเพื่อจะบล็อกทางเขาเพื่อจะให้เขาเสียเวลาเดินให้ได้มากที่สุดใครก็ตามที่ถึงปลายทางก่อน ก็จะชนะไปคอนเซปต์เกมจริงๆต้องบอกว่าง่ายมากเลยจาก Quoridor ตัวนี้ค่ะ Quoridor Junior จริงๆตัวนี้จริงๆมันมีตัวรุ่นพี่มาก่อนนะชื่อว่า Quoridor ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ได้ Mensa Select ด้วยนะนะคะจากดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าเอ่อเมอร์เมอร์โคมามาเชซี่ต้องบอกว่า Quoridor จริงๆเป็นเกม abstract เกมหนึ่งซึ่งดังมากๆมีแบบมีคนพูดถึงแล้วก็เป็นระบบเกมเกมหนึ่งที่แบบต้องบอกว่าเล่นได้เพลินนะโดยเฉพาะว่าแบบถ้าเล่นสองคนแต่ว่าอันนั้นกระดานมันจะค่อนข้างใหญ่เออเป็นกระดานแบบเก้าคูณเก้าก็จะใช้เวลาเล่นเพิ่มกว่าอันนี้นิดหน่อยนะอาจจะใช้เวลาเล่นประมาณแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีแต่ว่าในเวอร์ชัน Quoridor Junior ตัวนี้ใช้เวลาเล่นประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองเกมเล่นได้ สองถึงสี่ คนแนะนำตั้งแต่สองแนะนำตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปจริงๆสำหรับเกมที่เป็นแนว abstract คือ abstract บางคนพอพูดแล้วอาจจะแบบนึกภาพไม่ออก abstract ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่แบบไม่ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีธีมอย่างเช่นเกมหมากรุกอย่างเงี้ยคือถือเป็นเป็นเกม abstract จริงๆ Quoridor ตัวนี้คือถือว่าเป็นเกม abstract ตัวนึงแต่แบบพอใน Quoridor Junior เอามาใส่ในธีมที่เป็นแบบสัตว์อุปกรณ์น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเกมเนี่ยพอมาใส่ด้วย ความเป็นธีมที่มุ้งมิ้งสัตว์น่ารักน่ารักในเกมเนี้ยเกมจะน่าเล่นแล้วก็น่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับใน Quoridor Junior นะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่ารักเหล่านี้นะคะ ก็คือมีให้เลือกคือเป็นเต่า เป็นกระรอก เป็นแมวเหมียว หรือว่าเป็นกระต่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีพุ่มไม้อ่าซึ่งเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะได้เอาวางบนกระดานเนี่ยเพื่อจะขวางทางเดินของเพื่อนนะคะ จะวางเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งในกระดานค่ะ กระดานเนี่ยจะมีเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดสี่ฝั่ง ซึ่งสมมติถ้าเด็กๆเป็นกระต่ายแปลว่าเด็กๆจะเริ่มต้นฝั่งนี้ ปลายทางของเขากระต่ายฝั่งตรงข้ามก็จะคือเขาก็คือจะวิ่งไปหาแครอทนั่นเองอ่าเด็กๆจะเห็นแครอทในฝั่งตรงข้ามนั้นถ้าเราเป็นกระต่ายเราก็จะเริ่มปลึ้งนี่เห็น ก้นของกระต่ายอยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็เดินไปนะคะ จุดประสงค์ในเกมนี้คือเราต้องเดินจากจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ไปปลายทางนะคะ ฝั่งตรงจุดไหนก็ได้เพื่อจะไปเก็บแครอทอ่าแต่ถ้า อีกด้านหนึ่งอ้าวแต่ถ้าเด็กๆเลือกที่จะเล่นเป็นแมวนะคะ เด็กๆก็จะต้องเริ่มฝั่งนี้อ่าก็จะเริ่มจากฝั่งนี้ จุดไหนก็ได้เช่นกัน แล้วปลายทางไปวิ่งไปหาอะไรนี่ แมวเหมียวเนี่ยเขาจะไปหาเอ่อไหมพรมอ่าแมวเหมียวเขาชอบเล่นไหมพรม ด้านถัดไปก็จะเป็นเจ้ากบนะเจ้ากบเนี่ยก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบ่อน้ำอ่ากบก็ชอบเล่นในบ่อน้ำ ส่วนตัวสุดท้ายเจ้ากระรอกเนี่ยเก้าสุดเจ้ากระรอกปลายทางเขาก็จะวิ่งไปหาไอ้ขอนนั่นเองนะคะ เด็กๆเลือกสัตว์ตัวไหนก็จะเริ่มจากฝั่งนั้น สำหรับในเกมที่เล่นสองคนค่ะ เราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่นเป็นสัตว์ไหน สมมติอุ้ยฝั่งนึงนี่สีฟ้าเล่นเป็นเจ้ากระรอกใช่ไหมคะ ฝั่งตรงคนที่สองตรงข้ามค่ะ ก็จะต้องเลือกที่จะเป็นแมวนะคะ หรือถ้าบอกว่าอีกคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าฉันจะเป็นกบ ถ้าคนหนึ่งเป็นกบ ก็อีกคนหนึ่งก็จะต้องเป็นกระต่าย คือต้องเล่นเป็นฝั่งตรงข้ามกันเท่านั้นนะคะอ่ะ อ่ะสมมติอันนี้เราเลือกเป็นกระรอกละกันนะคะ แล้วตัวพุ่มไม้อะค่ะเล่นสองคนจะได้คนละแปดอันนะคะ แล้วก็ในเกมเนี่ยซึ่งพอเราเริ่มต้นค่ะ เราเป็นกระรอกเราจะเริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ สมมติว่าเริ่มจากตรงไหนก็ได้ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่บ้านของเรานะคะ ส่วนแมวเหมียวก็เช่นกันเขาจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ สมมติเขาขอเริ่มตรงนี้นะคะ จุดประสงค์ของเกมคือใครก็ตามเดินไปฝั่งตรงข้ามเพื่อไปหาของที่เราชอบได้ก่อนก็จะชนะ ในหนึ่งตาค่ะเราเลือกทำได้สองอย่าง หนึ่งคือเดินนะคะ เดินในเกมนี้ก็คือสมมติเราอยู่ตรงนี้เดินในเกมนี้คือยังไงอะเวลาเดินจริงเราต้องหันหลังเนาะ เดินจริงๆคือเดินได้ได้บนล่างซ้ายขวาคือเดินอย่างนี้บนล่างซ้ายหรือขวาเดินแบบนี้ได้นะคะ แต่เดินเฉียงเฉียงแบบนี้ไม่ได้อ่ะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งที่ทำได้คือเดิน สอง เราสามารถเอาพุ่มไม้ไปบล็อกทางเดินเพื่อนได้ อย่างเช่นสมมติแมวเหมียวเขาอาจจะแบบอ่ะอย่างเช่นอ่ะสมมติสีฟ้าเริ่มก่อนอ่ะสมมติสีฟ้าอาจจะแบบเริ่มต้นเดินอ่ะสมมติตาแมวเหมียวมันไปบอกฉันไม่เดินฉันขอวางพุ่มไม้อ่ะสมมติเขาก็ต้องหยิบจากของเขาซึ่งของเขามีแปดอันเนาะเขาก็ขอวางพุ่มไม้ซึ่งจะวางตรงไหนก็ได้สมมติเขาจะวางตรงนี้ก็ได้วางแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ต้องวางตรงที่เป็นสองช่องคือจะวางแบบคล่อมอย่างนี้ได้วางคล่อมแบบนี้ไม่ได้นะคะแมวเหมียวอาจจะบอกว่าอุ้ยฉันขอวางกั้นเธอตรงนี้อ่านะคะเพื่อให้กระรอกวางง่ายเดินยากขึ้นนะสมมติตากระรอกกระรอกอาจจะบอกว่าอุ้ยงั้นฉันขอเดินหลบไปข้างๆอ่านะคะตามแมวเหมียวอีกอ่ะแมวเหมียวอาจจะบอกงั้นฉันเดินบ้างนะนะคะเพราะในหนึ่งตาทำได้แค่เดินหรือว่าเอ่อ กั้นด้วยพุ่มไม้เท่านั้น มันจะมีกรณีพิเศษค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเดินมาแล้วมาหยุดอยู่ข้างหน้ากัน อ้าว อย่างนี้ อ้าว จะทำยังไงล่ะนะถ้าเราอยากจะเดินข้างหน้า ถ้ามาหยุดอยู่ข้างหน้ากัน สมมติถ้าเป็นตาของกระรอก กระรอกจะสามารถจึงกระโดดข้ามหัวเพื่อนได้ อ่ะ อันนี้คือการกระโดดข้ามหัวนะคะ แต่ว่าถ้าเรากระโดดข้ามหัวแต่ตรงนี้มันมีพุ่มไม้ ซึ่งพุ่มไม้เนี่ยซ้อนอยู่ข้างหลังแบบนี้ อ่า แบบนี้จะกระโดดข้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อมีพุ่มไม้มาดักอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำได้คือเราสามารถเดินเฉียงได้ อันนี้คือเป็นกรณีพิเศษถ้าเพื่อนมาขวางแล้วกระโดดข้ามไม่ได้นะคะ จุดประสงค์เกมก็คือใครก็ตามที่เดินจนกระทั่งไปถึงปลายทางก่อนไปถึงสุดเส้นชัยของเราได้ก่อนคนนั้นก็จะชนะไป ซึ่งสำหรับถ้าเราเล่นสี่คนนะคะ วิธีเล่นยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราอ่ะก็จะได้ตัวพุ่มไม้แค่คนละสี่อัน ถ้าเล่นสามคนก็คือจะเอาออกจากตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีคนเล่นแล้วก็พุ่มไม้เนี่ยก็จะเริ่มต้นเป็นคนละห้าอัน แต่วิธีการเล่นวิธีการชนะเกมยังคงเหมือนเดิม แอบอยากให้ดูกระดานของเกมนี้นิดนึงว่าจริงๆแบบเขาทำ detail ค่อนข้างดีนะ เพราะแต่ละช่องคือมันจะมีลายเหมือนลายเป็นแบบต้นหญ้าทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละช่องอ่ะก็คือมีลายไม่เหมือนกัน คือแบบเออเก็บ detail แบบของเกมเนี้ยได้ค่อนข้างดีเลย น้องอิงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
น้องอิงเป็นตัวอะไรเอ่ย
กระรอก
เป็นกระรอก น้องอิงเป็นกระรอกต้องเดินมาฝั่งตรงข้ามมาเก็บ acorn ใช่ไหมมามีจะเป็นแมวเหมียว อ่า แมวเหมียวของมามีเนี่ยก็คือจะวิ่งจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นไปเก็บไหมพรม
ของ ของหนูจะสวยกว่าแบบนี้
เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรมามีวางกระจายเห็นชัดอ่ะมามีขอเริ่มริมริมดีกว่า อ่ะ เราได้จุดเริ่มต้นแล้ว ใครไปถึงปลายทางก่อนชนะ โอเค ทีนี้ในหนึ่งตาเราทำอะไรได้บ้างคะ
อืม
อย่างแรกเราทำได้คือ
เดิน
เดิน ถ้าเราเดินเราต้องเดินเป็น
หนึ่ง
เดินเป็นเส้นตรงเท่านั้น
ไม่แบบนี้ก็ได้
เส้นตรง คำว่าเส้นตรงก็คือหน้าหลังซ้ายขวา ใช่ไหมคะอ่ะ
หรือขั้นที่สองก็คือบล็อก
ด้านที่สองก็คือเอาพุ่มไม้ไปบล็อก ซึ่งเล่นสองคนเรามีมีพุ่มไม้ประมาณคนละแปดอัน อ่ะ มา
แปดอันจะเยอะกว่าสี่ถ้าถ้าสี่คนนี้มีเดียมเริ่มแบบเยอะเยอะมาก
อ่ะ ถ้าเล่นสี่คนเราก็จะได้พุ่มไม้น้อยลง อ่ะ น้องอิงจะเริ่มก่อนไหม หรือให้แม่มีเริ่มก่อน
หนู
อ่ะ น้องอิงเดินเลยค่ะ โอเค แม่มีบล็อก ไปบล็อกทางน้องอิง แต่น้องอิงทำอะไรคะ อิงเดินหลบเหรอ อ่ะแม่มีเดินตรงนี้ อืม น้องอิงไม่หลบไม่กันมามิไปละอืม กันทางนี้ดีกว่า โอ้ แย่แล้ว อันนี้โดนกั้นปิดเลย วิธีการกั้นเนี่ยก็คือเรากั้นทางเดินยังไงก็ได้ แต่ว่าห้ามปิดจนกระทั่งเป็น เป็นพื้นที่ปิดจนไปถึงปลายทางไม่ได้ใช่ไหม อุ๊ยมันมีต้องเดินหลบ อันนี้ก็อันนี้จะทำไง หลบเหมือนกัน จึง งุย อุ๊ย
ตอนนี้
แย่ละ อุ๊ย ถ้าเดินไปน้องอิงก็จะจำมาดิ ฮึบ อ่ะ ทีนี้ถ้าเรายืนอยู่ติดกัน เราสามารถ เราเวลาเดินเราทำยังไงได้คะ
จำค่ะตาหนูนะ
เรากระโดด เรากระโดดข้ามได้
ตาหนู
จึง อ่า โอเค ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก จึง
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ยังถึง ถึง จึ๊บ
ตาตาหนูตาหนู
ตามรู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตามมามิ
กระโดดหายกันไป
ปึ๋ง น้องอิงระวังนะ
ตอนนี้
หมามีจะถึงแล้วนะ เอาเอาฝั่งไหนเอาฝั่งไหน เอาเอาฝั่งไหน
แบบนี้
ฝั่งนี้เหรอ
แม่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 
เอาฝั่งไหน
แบบนี้
แบบนี้เหรอ จริงนะอ่ะโอเค ถึง อืม ถึง โอ้ย อุ้ย หนึ่งสอง ปิดไม่น่าทัน
ตามีตามี ตามี
โอ้ยเดินไม่ทัน อย่างนี้ก็คือใครชนะคะ
น้องอิง
เพราะว่าน้องอิงมาถึงมาถึงตรงนี้น้องอิงได้เอคอนก่อน
เก็บแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ไอคอนกลับไปเลยปี๊ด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 
โอ้ทำไมกินเอคอนเยอะนางกินเอคอนทั้งแปดอัน
และ และ แล้วก็เอคอนอมไว้ใน ถือไว้เยอะๆแล้วก็เอามาลงในสวน
เอามาลงในสวน
พอกินเม็ด พอกินเสร็จก็บ้วนเม็ดออกมามาปลูกใหม่
<laughs>
ให้นกเอาน้ำมาลดให้ ให้นกเอาบัวมาลดน้ำ
อาบัวมาลดน้ำให้ กติกาเล่นง่ายมากเลยนะหญิงว่าในเกมอะค่ะคือการตัดสินใจของเกมคือเด็กๆคือเลือกที่ว่าเขาจะเดินตัวของเขาหรือว่าเลือกที่จะวางพุ่มไม้เพื่อจะเดินฝั่งตรงข้ามแน่นอนในเกมที่เป็นแบบเล่นสองคนเหมือนกันอย่างเกมที่เราเล่นน้องหญิงเล่นหญิงเล่นกับน้องอิงอ่ะเกมมันจะเป็นแบบแนวแบบ head to head คือตาต่อตาฟันต่อฟันคือถ้าเราได้เดินถ้าเราไม่เดินคือเราก็บล็อกทางเขาหรือเราจะทำยังไง แบบวางเส้นทางวางตัวเจ้าตัวพุ่มไม้ยังไงเพื่อให้เหมือนแบบอารมณ์ว่ากึ่งๆเป็นเขาวงกตแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยใช้เสียเวลาในการที่จะเดินให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะถึงเส้นชัยซึ่งมันก็จะมีจังหวะนิดนึงในการที่ถ้าเกิดเอ้ยเรายืนอยู่ประจันหน้ากันอ่ะเราสามารถกระโดดข้ามเขาได้ถ้าไม่มีพุ่มไม้กั้นอยู่อ่ะแต่ว่าเราก็จะต้องแก้สถานการณ์ซึ่งสำหรับหญิงอ่ะคือจริงๆเกมมันสั้นมากเลยเกมมันเป็นแนวแบบ abstract ซึ่งเอ่อ เอ่อเราเลือกที่จะต้องเดินมันมันหญิงว่ามันเหมือนแนวที่เป็นแบบแนวแบบหมากรุกอะว่าคุณจะเดินตัวไหนซึ่งหญิงว่าความน่าสนใจของเกมคือในขณะที่เดินอะแรกๆเกมอาจจะดูเอ่อยังไม่มีความน่าตื่นเต้นก็คือเดินเออหรือว่าจะกั้นเขาดีให้เขาเดินอ้อมหน่อยแต่ว่าพอในจังหวะที่เหมือนแบบเฮ้ย เด็กๆเขามองออกว่าอุ้ยอย่างเช่นตอนที่ก่อนที่หญิงจะเดินเพื่อจะแบบเดินก่อนที่จะเธอประจันถึงหน้าเขาอย่างเงี้ยเขาเด็กๆการที่เด็กๆเขามองออกว่าอุ้ยเขามีโอกาสที่จะได้กระโดดข้ามหัวนะเขามีโอกาสที่จะเดินเข้าเส้นชัยก่อนเอ๊ะแต่ถ้าเขาโดนกั้นเขาจะทำยังไงดีเขาจะเลือกที่จะรีบเดินก่อนไหมหรือเขาจะเอาพุ่มไม้มากั้นเพื่อให้เราได้เสียเวลาอย่างว่าการตัดสินใจในเกมซึ่งมันเหมือนแบบเป็นการตัดสินใจแบบเหมือนเฉพาะหน้าว่าเอ้ยเขาจะเลือกเดินอันไหนทำยังไงถึงจะเอ่อได้เปรียบมากกว่าเออเป็นการตัดเกมมันเกมเป็นเล่นสั้นๆแต่ว่าอย่างว่ามันเป็นแบบ tactical เกมที่แบบค่อนค่อนข้างดีที่จะเล่นกับเด็กเล็กๆสำหรับน้องตั้งแต่สี่ปีขึ้นไป Quoridor Junior ตัวนี้โอ้โหสำหรับอุปกรณ์ไม่พูดถึงไม่ได้เลยอย่างว่าเป็นเกมหนึ่งที่แบบเอามาทำเป็นจากเกม abstract เกมซึ่งจริงๆ Quoridor เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน abstract ซึ่งเวอร์ชันเออเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยจะเป็นเป็นกติกาก็เล่นแบบนี้แหละแต่ว่าบอร์ดมันจะจะใหญ่กว้างกว่านี้คือมันจะเป็นเก้าคูณเก้าแล้วก็หน้าตาก็จะแบบ basic มากๆเหมือนแบบเกมแบบที่เป็นแบบหมากรุกแบบทั่วๆไปแต่พอตัวเนี้ยที่เป็นเวอร์ชันของ Quoridor Junior คือเขาตัดให้มันกระชับลงให้มันเล็กลงเหลือเพียงแค่เจ็ดคูณเจ็ดเพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนตัวบล็อกที่เป็นกำแพงไม้เล่นสองคนมันก็จะเหลือแค่แปดชิ้นมันเกมมันจะกระชับมากอย่างเมื่อกี้ที่หญิงเล่นคือประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นมันเป็นเกมที่แบบเราสามารถแบบเล่นแล้วก็แบบพอเล่นแล้วเฮ้ยรู้แล้วรู้ trick แล้วเราแบบเฮ้ยเมื่อกี้เราพลาดตรงไหนเราก็เริ่มเล่นใหม่คือเกมมันแบบสามารถแบบเล่นใหม่ได้ซ้ำๆได้ตลอดในเกมที่เล่นสามคนหรือสี่คนหญิงว่าอารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปค่ะเล่นสี่คนแน่นอนเกมมันยังมีความแบบมันยังมีความมันยังมีความแบบเชื่อเฉือนนะเพราะว่า คือมันยังมีจังหวะที่แบบเฮ้ยเราจะไปปิดตรงนี้ไหมคนไหนที่ได้เปรียบหลายๆคนก็คือจะไปช่วยกันลุมแต่ถ้าเกิดมีใครเผลอ แบบเราไปเผลอลุมใครก็จะมีจังหวะให้แบบเอ้ยคนนั้นวางบล็อกคนนี้วางบล็อกอุ้ยงั้นเราเดินแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงในเกมที่เล่นแบบ สามสี่ คนคือต้องพยายามแบบอย่าชี้นำเพื่อนมากนะเพราะว่าในการที่แบบคือเกมพวกนี้หญิงว่าความสนุกของเกมมันจะอยู่ตรงที่บางทีเรามองออกว่าเอ้ยเพื่อนจะได้เปรียบหรือเปล่าคนนั้นจะเข้าเส้นชัยไหมเอ้ยคนนั้นโดนบางอย่างนี้เขาน่าจะเสียเวลาอีกนิดนึงการที่แบบเอ้ยถ้าเราไม่ชี้นำหรือไม่ไกด์อย่างเงี้ยเราให้เขาแบบแต่ละคนเนี่ยอ่านเกมเองจะเป็นอะไรที่แบบเออค่อนข้างสนุกดีสำหรับตัวนี้ Quoridor Junior ค่ะหญิงว่าน่าจะเป็นตัวนึงสำหรับเด็กๆที่เล่นกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เล่นกับคุณตาคุณยายได้สนุกทีเดียวอยากให้ลองเล่นกันค่ะสำหรับตัวนี้แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ